โอ้ย คนเข็นผัก สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกคนนะครับเนาะ หนาวแฮงพี่น้อง หนาวแฮงๆ ตอนนี้อยู่ที่ลบประมาณ 7-8 องศาเนี่ย ว่าจะไปตัดเอาผักกะหล่ำปลีมาไว้เนาะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ลบ 14 พี่น้องเอ้ย มื้ออื่นลบ 14 เนาะครับเนาะ เริ่มแต่ประมาณใน 4-5 ทุ่มนี่แหละ ลบ 14 ลบ 15 มื้ออื่นเนาะ ก็เลยคิดว่าจะมาตัดกะหล่ำปลีไปไว้พี่น้อง ย้านมันไอ้หนาว มันหนาวมันเป็นน้ำแข็งนะพี่น้องเอ้ย พุ้นละเป้าหมายของเราก็ได้ข้างหน้าพุ้นละ ตะเว็นก็ตกดินแล้วเด้พี่น้อง พุ้นน่ะ ตะเว็นตกดินบังภูเขาเรียบร้อย เสียงรบกวนแหน่หน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้อ คุณไลกาเขาก็ยืนกางแขนเทะเลออยู่นะครับเนาะ <laughs> ครับ หนาวแฮงพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววัลย์ตามมา ไปถอนก่อนเพิ่นว่า บ่ถอนบ่ได้เด้ หนาว ต้องมีแนวถอนพี่น้องเอ้ย เบิ่งผักกาดกะหล่ำปลีก็ได้ มันหนาวหลาย มันบ่ห่อแล้ว โอ้ เอารถเข็นมาพี่น้อง สมบุสมบัติ รถเข็นไป หม่องนี้เป็นหัวไชเท้าผมเนี่ยนี่ ปีนี้ผมว่าจะปลูกหมากเมลอนเนาะ เนาะ ปลูกเมลอนเนี่ย แถวนี้แหละนี่ แถวนั้นปลูกแตงที่เรา โอ้ อากาศเย็นแฮง ลบ 7 องศา 8 องศา มันบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง จอดรถก่อน <coughs> ลมก็แฮงๆ ไป ลุยกันโลดพี่น้องเอ้ย ทางนี้ เหลือทางนี้พี่น้อง ว่าจะตัดไอ้ผักกาดขาวไปนำเด้ เอาไปไว้ให้กิน ตัดเอาเลยเสียม กะหล่ำปลี มันหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย มากับบ่าววัลย์ นี่วัดมองหัวนี่นะ เต็มรถเข็นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ หนาวแฮง -7 -8 ประมาณนี้แหละตอนนี้ เฮ้ย หมานขนาดรถคันนี้ว่าซั่น
หวานนี่ก็หมาน หมูมันนี่ก็หวาน
เบิ่งกะหล่ำปลีพี่น้องเอ้ย มาซอยกันเอาไปกินเด้อ ไปเข็น เข็น หนาว กลับห้องแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ อ้าย ปวดมือเด้ ใส่ถุงมือปวดมือขนาด <coughs> อากาศเย็นแฮง เอาดีเด้อ อย่าให้มันพลิกกลางทางนะเสียอยู่ <laughs> โอ้ย มันหล่นรถ รถก็บ่มีลมดอกพี่น้องเอ้ย เอาเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันในคลิปหน้านะครับเนาะ สวัสดีครับ โอ้ย คนเข็นผัก